จะโมอยู่ ทำไมเมื่อไหร่จะไป episode สองสักทีเนี่ยแต่ครั้งนี้ต้องได้ให้ได้นะ แม่ อารมณ์เสียจริงๆเลยจะเกมลายนี้ แม่ สมองจ๋า Let's go play one two three โอ้โห ไอเทมแม่ใหญ่ แม่ใหญ่ ขยายร่าง ขยายร่าง เป็นไงล่ะ ฉันเก่งไหมล่ะ ตื้อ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  เป็นไง เป็นไง ฉลาดไหม เล่นเก่งก็บอกมาเหอะ เราไม่อยากจะอะไร โอ้โห แม่ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห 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 ตอนนี้เราได้ T แล้วก็ E มาเลยนะ T E T E นั่นแปลว่าชาหรือเปล่า โอ้โห มาเสร็จเรา แม่ตัวใหญ่นี่ไม่ได้เลย โอ้โห ให้ตายเถอะ ตายไปเลย เราไม่แก่ เอ้ย อีกนิดเดียว ไม่ทัน ตึก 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 ลาก่อนโพส เออ ตัวไหนมันจะดีนะ ตัวนี้จะดีหรือเปล่าเนี่ย แหม ถ้าไม่ดีนี้ไม่ได้เลย โอ้โห ตัวนี้ยังกับสโนไวท์ เสียงไวโอลิน โอ้โห โอ้โห โอ้ยชักจะดีขึ้นแล้ว โอ้โห โอ้โห แม่ ฉันไม่ตั้งใจที่ทำให้คุณตาย เออ ไม่ ไม่ เอ้า ทำไมไม่เก็บหัวใจอารมณ์เสีย แหม เล่นต่อ เล่นต่อ ไวโอลินปลูกดอกไม้ แหม มันชักจะดีไปเรื่อยๆ อือหือ โอ้ ตายเพฟ แม่ตัวนี้จะดีหรือเปล่าเนี่ยอย่าทำให้ผิดหวังแล้วกันนะ แหม คู่ตัวผีด้วย ตอนนี้ใช้ทำอะไรอ่ะ อ๋อ ให้กลมใช่ปะ อ๋อ โอเค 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 ตัวนี้ ตัวนี้รู้แล้ว ตัวนี้รู้แล้วเออโอ้โห โอ้โห อือโอ้โห ไม่ทันว่ะ เอาเริ่ม โอ้โห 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 เออโอ้โห โอ้โห เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรล่ะเธอ โอ้โห ไม่เฮ้ยแล้ว ไม่เฮ้ยแล้ว โอ้โห โอ้โหเช็ด เช็ด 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 โอ้โห มีฮี่ห้า มีฮี่ห้า ไม่ ไปตัวเดียวเองอ่ะ เออ มาจัดให้จัดให้จัดให้ไป พร้อมหรือยังอ่ะ พร้อมหรือยังจ๊ะ แม่สาวน้อย แม่ แม่นี่ก็คือพระเอกของเรานั่นเอง แหม ฉันไม่ใช่คุกกี้ธรรมดา ธรรมดามาก ตัวนี้บอกไว้ก่อนเลย คือไม่มีอะไรดี แล้วมาบอกว่าตัวเองไม่ธรรมดา แหม คือตัวนี้เป็นพระเอกนะคะ รับบทเป็นพระเอก รู้สึกว่าคุกกี้ตัวนี้มันจะ เออ อะไรขนาด โอ๊ย โอ๊ย จิ้มเท้า โอ้โห เจ็บ เจ็บมาก แล้วเราจะมาดูแล้วมันจะถึงด้านไหนกันแน่ ตอนนี้ โอ้โห โลเบียน โลเบียน โลเบียนเหรอ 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 รายงานสภาพอากาศ เนี่ย คาดว่าตอนเช้าน่าจะมีคุกกี้รันออกมาเดินเพ่นพ่าน เนี่ยดูไม่เห็นมีอะไรดีเลยเนาะ ก็เดินเดินเดิน คือตรงเนี้ยมันจะดีตรงพระเอกไง เอ็น เอ็ม เงินกับหัวใจคุณเลือกอะไร ต้องก็ต้องเลือกหัวใจใช่ไหม หรือมันซื้ออะไรไม่ได้ทุกอย่าง แหม โอ้ย หัวใจจะหมด The Heart Excuse แน่ โอ้ยเซ็งเป็ด ไม่ยอมอ่ะ เราไม่ยอมจริงๆ พบกับ Special Episode สอง อีกครั้งหนึ่ง ป่ะ ไปเริ่มเกมกันเลย โลกนี้มันน่าเบื่อแต่โลกนี้มัน กูเลือกผิดตัวป่ะวะ ตายห่า โอ้ย ดึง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  ไม่ยอมหรอกนะ มามา โอ้ อุ้ยน้ำลายเต็มหน้าจอเลย Heat return to be off the cancel โอ้โห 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 เกือบเกือบ จำได้ ฉันจำได้ตรงนี้ ที่เราตายตรงนู้นใช่ไหมโอ้โห จะทันไหมเนี่ย โอ้โห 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 ทันดิ ทัน ทัน โอ้โห ทัน